สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือทำไมบางคนแอบอิจฉาคุณไม่หยุด ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเรามาเช็ค Energy กันนะคะ ตัวอักษรนะคะ มีตัว T ตัว S นะคะ ตัว E ตัว G นะคะ ตัว B แล้วก็ตัว H ตัวสุดท้ายเป็นตัว C ค่ะ มาเช็คพลังงานกันหน่อยเนาะ พลังงานของคุณเป็นยังไงกันบ้าง ใบแรกนะคะ Oh my god Six of Wands ค่ะ ว้าว อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งไพ่ใบโปรดของเราเลยนะคะ ขอดูอีกสักสองใบ พลังงานเลิศมากอ่ะ ขึ้นมาใบแรกก็เลิศ อ่า Ten of Swords นะคะ อันนี้ยังคงเจอกันอยู่ เมื่อกี้ก็เจอกันไปรอบหนึ่งนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบ ว้าว เหมือนจะออกมาสองเลย Queen of Cups นะคะ แล้วก็ Three of Cups อืม พลังงานในช่วงนี้นะคะ พี่ไพ่เนี่ย บอกเลยว่าชีวิตคุณเนี่ยเจออะไรเยอะแยะมาแบบพอสมควรนะคะ บางคนเจออะไรค่อนข้างหนักกว่าคนอื่นนะ แต่ถึงหนักยังไงอะค่ะ จะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ ไม่ใช่เป็นคนดื้อแพ่งนะ แต่เป็นคนที่มีความพยายามในชีวิตแบบมาก ใช้คำว่ามากเลย กำลังใจในหัวใจของคุณเนี่ยดีมากๆนะคะ คือถ้าให้สรุปแบบในไม่กี่คำนะ อันเนี้ยเป็นไพ่ของลักษณะของคนที่สู้ชีวิต สู้ชีวิตมากๆ สู้แบบ สู้ด้วยหัวใจที่ทรนงนะคะ สู้ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับ คนที่ทำอะไรเพื่อคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะ ค่อนข้าง ให้ความสำคัญกับ พี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ ไม่ค่อยคิดถึงเรื่อง เกี่ยวกับตัวเองหรือว่าผลประโยชน์ที่ได้ กลับมาที่ตัวเองสักเท่าไหร่ เป็นคนที่หัวใจแบบ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้แล้วก็เมตตากับคนอื่นเยอะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในความที่คุณเป็นคนไม่เห็นแก่ตัวนะ แต่อย่าได้แบบว่า เข้ามา เอาเปรียบหรือว่าเข้ามา เข้ามาทำให้คนที่คุณรัก รู้สึกไม่ดีนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบมันจะมี feel energy ที่แบบค่อนข้างปกป้องคนในครอบครัวหรือคนที่รักอะมาก เป็น เป็น energy ที่ค่อนข้างหวง หวงความรู้สึกของคนที่อยู่รอบข้างรอบตัวนะคะ แบบ feel อารมณ์เป็นเป็นผู้ปกป้องเป็นผู้ดูแลนะคะ ชอบที่จะดูแลคนอื่นชอบที่จะ take care คนที่ อยู่ในใจหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว นะ เป็นคนที่ไม่ค่อยไปวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นนะคะ แต่ ไม่ชอบให้ใครเข้ามา อยู่ใกล้คุณมากเกินไปนะ บางทีบางครั้งเนี่ย แม้แต่คนใกล้ตัวก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าตัวคุณคิดหรือว่ารู้สึกยังไงสักเท่าไหร่ เพราะเหมือนแบบ เหมือนถนอมไปซะหมดอะไม่ไม่แม้แต่อยากจะให้คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณอะรู้เลยว่าคุณเป็นทุกข์หรือว่าไม่สบายใจเรื่องอะไรนะคะ ค่อนข้างที่จะ แบกความรู้สึก เอาไว้กับตัวเอง ไม่ค่อยอยาก คือแบ่งอะเฉพาะความสุขนะ ความสุขความดีงามอะไรต่างๆในชีวิตเนี่ยพร้อมมากเลย พร้อมแบ่ง พร้อม support พร้อมดูแลคนที่อยู่รอบข้าง พร้อมให้ พร้อมทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะได้เห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของคนที่อยู่รอบข้างตัวเองนะคะ แต่บางทีบางครั้งเนี่ย น้อยคนมากเลยนะที่จะได้เห็น น้ำตาหรือว่าเห็นความเศร้าโศกเสียใจอะค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเรื่องความเสียใจของตัวเองให้คนอื่นได้ฟัง เหมือนแบบ ไม่อยากไปรบกวนความรู้สึกของใครนะคะ ไม่อยากให้ใครมาหมองหม่นเพราะตัวคุณเลย แล้วก็แบบ มีความเชื่อลึกๆด้วยว่าตัวเองเป็นคนที่แบบจะผ่านสถานการณ์อะไรก็ได้อะค่ะ ไปได้ แต่คนอื่นเนี่ยคุณไม่แน่ใจว่า เขาจะผ่านไปได้ไหม แต่ตัวคุณเนี่ยความเหนื่อยยากในชีวิตความลำบากอะเหมือนเจอมาหมดละ เจอมาแทบทุกๆอย่างก็เลย ถ้าจะได้เจออีกก็ก็แค่รู้สึกเฉยๆ หรือว่า อืม มันก็แค่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะต้องเผชิญนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่า ตัวเองโชคร้ายอะไรหรือว่า เอาเข้าจริงๆอะเราเรามองว่าคุณมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งนะ เมื่อไหร่ที่ชีวิตประทานความลำบากมาให้คุณจะสามารถม้วนตัวเองและพาตัวเองไปได้ไกลกว่าเดิม เหมือนแบบเหมือนเป็นเพชรเนาะพอเจอการบีบอัดของจังหวะชีวิตอะทำให้คุณเติบโต และจะเติบโตได้ค่อนข้างดีกว่าแบบเส้นทางที่มันโรยด้วยกลีบกุหลาบอะค่ะพอเจอปัญหาแล้วจะโตเร็วจะกระโดดเร็วแต่ถ้าชีวิตมันเรื่อยๆสวยงามดีคุณก็ดำเนินไปได้นะคะไม่ได้ ไม่ได้แย่อะไรเพียงแต่ว่าถ้ามันมีเหตุปัจจัยเร่งเร้า หรือว่ามีอะไรเข้ามาชนเนี่ยคือพร้อมลุยนะคะคือแบบ เหมือนเป็นคนมีอาวุธอะแต่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยชัก อาวุธออกมาใช้นะคะแต่ใช้แน่นอนเวลาที่แบบ ไม่ถึงกับหลังชนฝาแต่ว่าถ้ามันมีวิกฤตมันมีอะไรสักอย่างอะคือมันสามารถปลุกความเป็นฮีโร่ในตัวคุณขึ้นมาได้เสมอๆแล้วก็บ่อยครั้งที่ค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นนะคะหลายคนที่เปิดมาเจอเนี่ยค่อนข้างจะ เรียกได้เลยว่าเป็น อะไรอะหลักของครอบครัวก็ได้เนาะหรือว่าเป็นคนที่แบบ เอ่ออยู่ใน อยู่ในบริบทหรือตำแหน่งที่ต้องดูแลคนอื่นอยู่เสมอๆค่ะ หรือได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากคนอื่นก็ได้นะคะให้แบบให้ดูแลค่ะจะแบบเป็นทีมงานเป็นบอสอยู่ในตำแหน่งที่แบบดูแลผู้คนนะคะ ใครอยู่ใกล้ก็จะรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยแล้วก็ ปัญหาในชีวิตเนี่ยดูว่าจะคลี่คลายได้นะคะหรือว่าแบบ อืม ถ้าเมื่อไหร่เจออะไรแรงๆอะไรอย่างเงี้ยดูว่ามันจะผ่านไม่ได้เขาค่อนข้างจะนึกถึงคุณนะ ไม่ใช่ว่า อยากให้คุณแก้ปัญหาเสมอไปหรอกแต่เหมือนกับว่าคุณมีลักษณะพิเศษใน ใน จุดแข็งจุดเด่นของคุณในเรื่องเนี้ยเป็นคนที่แก้ไขปัญหาแล้วก็จัดการอะไรต่ออะไรได้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาฟัง random วันนี้กันเนาะขออนุญาตขยับไพ่สักนิดนึงนะคะ เก่งขนาดนี้เลยเนาะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมบางคนอิจฉาไม่หยุดเลย เดี๋ยวมาดูซิว่า เก่งยังไงบ้าง มาฟังในรายละเอียดกัน ทำไมบางคนแอบอิจฉาคุณไม่หยุดนะคะ อืม โอเค น่าสนใจ อ๋อ Jokes on you นะคะ Naughty naughty อืม ขออีกสักใบดีไหม อืม ทุกทิศทุกทางเลย North South East West นะคะ แสดงว่าเป็นที่สนใจ เป็นจุดสนใจของผู้คนจริงๆ แต่เรามองว่าบางทีบางครั้งอะ คุณไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นหรอกนะ อย่างเช่นว่า คุณอาจจะเป็นที่ไว้ใจกับที่ทำงานหรือว่าคนที่อยู่รอบข้าง บ่อยๆก็ได้ค่ะ จะเป็นคนที่มีความสามารถ มีความเก่งกาจอยู่ในตัว มันก็เลยเหมือนแบบถูกสปอตไลท์ส่องอยู่เรื่อยๆ โดยที่คุณไม่ได้แบบ เป็นคนเอาตัวไปอยู่ตรงสปอตไลท์เลยนะ แต่เหมือนมี มี ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีใครสักคนเข้าแบบ มาให้ความสำคัญมาให้โอกาส ซึ่ง เอ่อ บางทีเหมือนมองเป็น เป็นตลกร้ายเหมือนกันเนาะ คือไม่ได้ ไม่ได้อยากเด่นอยากดัง แต่ว่า บังเอิญ จะเรียกว่าบังเอิญก็ไม่ใช่ คือคุณสมบัติของคุณมัน มันครบเนาะ ครบที่ จะผู้ใหญ่หรือใครก็ตามมักจะให้โอกาสคุณอยู่เสมอๆ ให้ลองทำนู่นลองทำนี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนแบบ มันมาคู่กันอะ มีคนรักก็จะมีคนเกลียดนะคะ ในด้านหนึ่งก็ จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างเอ็นดูอะ แต่เรามองว่าที่ เอ่อ ที่เขาเอ็นดูอะ ถามว่า คุณโดดเด่นชนิดที่ว่า สมบูรณ์ perfect หรือเปล่า ก็คงจะไม่ได้แบบสุดขีดถึงขนาดนั้น แต่สิ่งหนึ่งอะที่เรามองว่าผู้ใหญ่เขามองเห็นแน่ๆก็คือ เขามองว่าในเรื่องของความรับผิดชอบอะ คุณมี ได้แบบดีเยี่ยมนะคะ คือถ้าเขาสั่งงานหรือว่าให้ทำอะไรก็ตามอะ แนวโน้มหรือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นน่ะจะน้อยนะคะ หรืออย่างน้อยเนี่ย จะต้องมีลักษณะของคนที่ ผู้ใหญ่เขาติได้ เขาท้วงได้ เขาบอกได้ หรือว่าเขาสามารถแบบ สั่งแบบยิบย่อยได้ โดยที่แบบไม่ต้องมาคิดว่า คุณจะชักสีหน้าหรือเปล่า หรือว่า เอ่อ คุณจะ ต่อรองเนาะ คุณจะไปต่อรองอยากได้อะไรเพิ่มนู่นนั่นนี่ไหม คืออารมณ์ว่าแบบ คือถ้าใช้ให้ทำอะไรคุณก็ทำนั่นแหละ ทำแบบไม่ดื้อนะคะ ทำแบบไม่ดื้อ เขาให้ใครให้ทำอะไรก็ทำ ใครอยากให้ช่วยอะไรก็ช่วยนะคะ ไม่ค่อยอิดออดเวลาใครมาขอความช่วยเหลือนะ ทีนี้ก็เลยมาเต็มเลยนะคะ ความช่วยเหลือก็เลยวิ่งเข้ามาหาคุณ เยอะกว่าใครสักนิดนึง แล้วก็ เรามองว่าบทบาทในหน้าที่การงานของคุณนอกจากคุณจะเป็นคนที่รับผิดชอบงานได้ดีเป็นคนไม่ค่อยบ่น อืม อันนี้แปลกแต่จริง ไม่ค่อยบ่นก็จะ ไม่ค่อยมีเรื่องให้บ่นในชีวิต หมายความว่าเดี๋ยวเราขยายความหมายเนาะ สมมติว่าทำโปรเจกต์อะค่ะ คุณเป็นคนที่แบบ อ่ะ เจ้านายบอกว่าเอา step นี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณก็ค่ะค่ะค่ะ คุณก็จดจดจดเนาะ อันไหนทำได้ก็ทำ อันไหนไม่ได้ก็คือพยายามปรับปรุงทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้มัน มีประสิทธิภาพประสิทธิผลเกิดขึ้นใกล้เคียงที่สุดอย่างที่เจ้านายต้องการหรือว่า ถ้ามากไปกว่านั้นนะคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำให้ผู้ใหญ่หรือว่าลูกค้าเซอร์ไพรส์ได้เสมอ ในความหมายก็คือคุณเป็นคนที่สมมุติว่าถ้าเจ้านายขอคุณสี่อย่าง คุณจะทำให้เขาห้าอย่างหรือหกอย่างหรือเจ็ดอย่าง อันที่จริงอะ เรามองว่าคุณไม่ได้ตั้งใจแถมหรอก แต่เหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าแผนไหนมันจะ work บ้าง คุณก็เลยเหมือนแบบทำให้เกินเกินเข้าไว้เพื่อที่ว่าสมมุติว่าเขา เอ่อขัดมาหรือว่าติมาเนี่ย ไอ้ส่วนที่ดีมันจะได้มีเกินเกินไปบ้างประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่ เป็นคุณสมบัติที่ดีก็คือความไม่ค่อยขี้บ่น พอไม่ค่อยขี้บ่นเนี่ย คุณก็จะแก้ปัญหาของคุณ ไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่สร้างปัญหาใหม่ พอไม่บ่นมันก็จะไม่มีปัญหาใหม่เข้ามา เหมือนแบบ เอ่อ จะบอกว่าบางทีเหมือนจักรวาลเขาก็ไม่รู้จะไม่รู้ไม่รู้ว่าจะพิสูจน์คุณยังไงเนาะ ให้อะไรไปส่งอะไรไปคุณก็รับหมดเลย ก็เลยไม่ไม่ได้รู้สึกว่า <laughs> สนุกอยากแกล้งอยากทดสอบฝีมืออะไรนะคะ รู้สึกว่าเออว่ะไอคนนี้มันยอมนะคะ ไอคนนี้มันยอมแล้วก็ค่อนข้างเชื่อฟังด้วยก็เลยแบบอืม ไม่ต้องไม่ต้องส่งบทบาทพลิกแพลงอะไรไปให้มากนะคะ ไม่ต้องไปทำให้คุณปวดหัวว่างั้นเถอะเนาะเพราะดูเหมือนว่า คุณก็ รับทั้งผิดแล้วก็รักทั้งชอบได้ดีอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นก็ แทนที่จะส่งบททดสอบมาเพิ่ม ก็อาจจะเป็นให้พรไปแทนนะคะ มันจะเป็น feel แบบ ลูกรักของจักรวาลก็ไม่เชิงนะ แต่เหมือนแบบเขาค่อนข้างจะชอบ feel energy แบบเนี้ย energy ของคนที่แบบไม่ดื้อไม่บ่นนะคะ มีความ อ่อนน้อมถ่อมตนเนาะ พูดอะไรก็ฟังว่าง่ายนะ แต่พอเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเกิด เอฟเฟกต์ทำให้ คนอื่นเขาเข้าใจผิดว่าแบบ อือหือ คุณกลายเป็นลูกรักหรือเปล่า ทำอะไรก็ไม่เคยผิดเลย จริงๆไม่ใช่หรอกค่ะ คุณก็ทำอะไรผิดเหมือนคนอื่นแหละ เพียงแต่ว่าเวลาผิดอะ คุณไม่ได้ตะเบงอะ ไม่ได้ตะแบง ไม่ได้พยายามแก้ตัวนะคะ คือผิดก็แก้ไขนะคะ ผิดก็ยอมรับว่า อ๋อ โอเคค่ะ ตรงนี้หนูผิดเดี๋ยวหนูไปทำมาให้ใหม่นะ ไม่ไปตะแบงใส่หัวหน้า ไม่ไป เอ่อชักสีหน้าใส่ไม่ได้ไปทำเป็นโมโหเนาะทำผิดก็ยอมรับในส่วนที่ผิดแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงทำอะไรให้ดีขึ้นนะคะ ความที่ มองเหมือนเป็นคนที่หัวอ่อนแล้วว่าง่ายนี้แหละ มันเลยทำให้หลายคนเขาค่อนข้าง เอ็นดูแล้วก็คอยที่ มันเหมือนแบบเขาก็อ่อนโยนไปกับคุณไปด้วยคุณอ่อนโยนกับคนรอบข้างอ่ะเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้ ไม้แข็งหรือว่าต้องมาดุด่าหรือว่าโขกสับอะไรคุณมากมายเนาะเพราะว่า เหมือนแบบ เป็นคนที่พูดคำสองคำก็ฟังแล้วอะแล้วก็แบบ เอ่อให้ไปแก้ไขอะไรมาก็ไม่ได้ดื้อเนาะ ไม่จำเป็นจะต้องตะคอกใส่ไม่จำเป็นต้องบิ้วไม่จำเป็นต้องใส่พลังงานอะไรเยอะอะ เหมือนแบบ feel เด็กดีเนาะ พอเจอเด็กดีอืมเจ้านายเขาก็จะสบายใจไปนิดนึงไม่ต้องใช้ เขาเรียกอะไรไม่ต้องใช้ แรงกระแทกหรือว่าแรงหนุนอะไรที่มันแบบปะทะกันมากอะเจอคนที่อ่อนหวานนะคะ แทนที่เขาจะวากใส่เขาเลยไม่ต้องวากใส่เลยเพราะไม่รู้จะวากใส่ทำไมเพราะว่าเจอ เจอคุณมาแบบค่ะค่ะค่ะหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ใช่แบบ รับปากไปโดยที่ ไม่ทำด้วยนะไอ้ที่รับปากก็ทำแล้วก็ทำด้วยความตั้งใจนะคะพยายามที่จะ ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเสมอเสมอแบบ เป็นคนที่พร้อมให้คนอื่นขัดเกลาอยู่ตลอดเวลานะคะ อันเนี้ย ก็จะเป็นที่รักของคนอื่นๆไปแต่คนที่อยู่รอบข้างก็อาจจะโดน เหมือนแบบ โดนเหล่ไปโดยปริยายเนาะเหมือนแบบอ้าว ทำไมเขาเคยโดนดุแต่ทำไมกับคุณเนี่ยไม่เห็นโดนดุเลย ทำไม เอ่อกับเขาเขาอาจจะโดนแก้งานบ่อยหรือว่าทำอะไรไม่ค่อยถูกใจทำไม กับคุณเนี่ยจริงๆกับคุณเนี่ย อย่างที่บอกมันก็ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหถูกใจเวอร์วังเนาะเพียงแต่ energy อ่อนหวานมันค่อนข้างเยอะมันเลยลดดีกรีของ ความที่จะปะทะลงนะคะมันเลยแบบ ทำให้บางทีคนที่เขาจะดุเขาก็ เหมือนแบบ อดเอ็นดูไปไม่ได้นะคะไม่ใช่ว่า ไม่ไม่ติเลยหรือว่าไม่ดุเลยในสิ่งที่ตัวคุณเป็นหรือว่าคุณทำงานแบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะแต่แบบ เออให้มันไปแก้สิบทีมันก็ไปแก้เนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้จะดุไปทำไมนะคะไปไปมาๆก็เลย อืม ไหนๆก็สอนง่ายแล้วก็สอนกันไปเลยดีกว่านะแต่ถ้าคนอื่นที่อยู่ข้างนอกมองมาเขาอาจจะมองว่าแบบเอ๊ะ อืมทีกับคนนี้เนี่ย ดู ดูซอฟต์จังเลยดูอ่อนหวานจังเลยแต่ว่าเขาไม่ได้รู้ว่า เป็นเพราะตัวคุณต่างหากพลังงานที่ดีๆในตัวที่คุณมีต่างหากทำให้คนอื่นนะคะเขาก็ปฏิบัติคุณในสิ่งที่คุณส่งพลังงานไปนั่นแหละ แต่คนอื่นเนี่ยที่เขามี energy ร้อนน่ะแล้วเขาได้ energy ร้อนกลับอ่ะเขาก็เลยงงไงว่าทำไมเขาได้รับการปฏิบัติอีกแบบนึง แต่กับตัวคุณอ่ะคุณได้รับการปฏิบัติในอีกแบบนึง แต่เขาลืมมองว่าพลังงานที่ตัวเขากับตัวคุณส่งไปไม่เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะ ค่ะขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย